สวัสดีครับครม.เคาะแล้วครับตัวเลขที่รัฐบาลจะจ่ายให้กับผู้สูญเสียครับในเหตุยิงปะทะชายแดนไทยเขมรครับวันนี้นี่เองครับทางครม.ครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีครับเคาะตัวเลขให้กับผู้สูญเสีย ประชาชนรายละ8ล้านบาท ทหารหาร10ล้านบาท นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขแม้จะยอดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถชดเชยความสูญเสียได้แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับคนที่อยู่ก็ยังจะสามารถที่จะ ก็ต้องบอกว่าก็เนาะนะครับความสูญเสียเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการที่จะทำให้ เช็ดข้ามน้ำตาได้บ้างนะครับพูดอย่างนั้นแล้วกัน อีกประการหนึ่งครับวันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีเหมือนกันก็คือ ใครไปเอาประกันชีวิตไว้เนี่ยนะครับหากว่าเกิดเหตุเสียชีวิต หรือพิการนะครับหรือได้รับอันตรายอย่างใดๆเนี่ยนะครับวันนี้ทางคปภ.นะครับ สำนักงานกำกับควบคุมดูแลส่งเสริมธุรกิจประกันภัยเนี่ยนะครับเขาประกาศมาว่าเหตุการยิงปะทะชายแดนไทยเขมรไม่ใช่สงครามประกันต้องจ่าย ดีครับดีครับเห็นด้วยฮะเห็นด้วยอีกครั้งนะครับสำหรับผู้สูญเสียทุกรายวันนี้ถือเป็นข่าวดีนะครับ